สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาอยู่ที่นี่ครับ อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร มาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์ไคโตซาน กับไร่อ้อยโอ้โห เจ้าของไร่อ้อยที่นี่ครับเขาบอกว่าภูมิใจตื้นตันใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะประกาศบอกให้พี่น้องผู้ปลูกอ้อยด้วยกันรู้ว่าเขานั้นนะครับหลังจากใช้แล้วน้ำหนักของอ้อยต่อไร่ก็เพิ่มขึ้น น้ำหนักนะครับของอ้อยนั้นเพิ่มขึ้นไม่พอครับความหวานของอ้อยยังเพิ่มขึ้นอีกเป็นที่ถูกอกถูกใจอยากประกาศชัยนี้ให้กับทุกคนได้รับทราบสำหรับผู้ปลูกไร่อ้อยโดยเฉพาะวันนี้มาเจอกับเจ้าของสวนเจ้าของไร่อ้อยแห่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่อมีเสียงสถานที่นี่อะไรครับผม
อัญชลีสายกระจ่างค่ะ อยู่บ้านสามจบหมู่4ตำบลทุ่งทราย อำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
อ๋อที่นี่เราปลูกอ้อยเนี่ยนะครับใช้พื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับคุณแม่
ของแม่เองก็16ไร่ค่ะ
ครับแม่ชลี16 ไร่มีชื่อเล่นไหมครับคุณแม่
จ้ะ ชื่อไรค่ะ
แม่ไรนะครับแม่ไรครับ
จ้ะ
ที่นี่ของเรา16 ไร่นี่ปลูกอ้อยทั้งหมดเลย
จ้ะ
ปลูกอ้อยทั้งหมดนะครับแล้วก็อ้อยของเรานี่สายพันธุ์อะไรครับ
ขอนแก่น3ค่ะ
ขอนแก่น 3อันนี้มันมีทิศทางยังไงในถึงต้องใช้ขอนแก่น3ครับ
จ้ะ อ๋อเขาว่าหวานดีน้ำหนักดีด้วย
หวานดี
นี่คือพันธุ์เขา
พันธุ์เขานะครับ
จ้ะ
หวานดีน้ำหนักดีนี่คือเรียกว่าเป็น ความถูกต้องที่เกษตรกรนำมาใช้โดยเฉพาะแม่ไร
ค่ะค่ะ ค่ะ
แม่ไรครับของแม่เนี่ย16 ไร่เนี่ยแตกต่างเขาไหมของเรานี่ปลูกด้วยมือหรือปลูกด้วยเครื่องมืออะไร
อ๋อปลูกด้วยมือค่ะเพราะเครื่องจักรเราไม่มีไงเรา มันลูกไร่เล็กๆก็ช่วยกันปลูก
อ๋อ ที่แม่แตกต่างกับเขาคือว่าเราใช้มือในการปลูก
อ่า จ้ะ
ลงมือทำนะครับดังนั้นวิธีการปลูกไร่ของแม่เนี่ยเริ่มต้นด้วยกันยังไงก่อนครับแม่
จ้ะ ก็ไถก่อน
ไถก่อน
แล้วทำร่อง
ทำร่อง
ตัดพันธุ์มาลง
ตัดพันธุ์ลง
จ้ะ
แล้วก็กบพันธุ์
น้ำใส่ก่อน
น้ำใส่ก่อน
จ้ะ
แล้วก็กบท่อนพันธุ์
จ้ะ
กบท่อนพันธุ์แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาต่อครับ
รอให้เขาขึ้นก่อนค่ะ
เขาแตกมาก่อนนะครับ
แตกเขียวแล้วก็เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำ
เดือน2 เดือน
2 เดือน
จ้ะ
จากนั้นทำไงอีกครับ
ก็เลี้ยงน้ำ
เลี้ยงน้ำอีก
เลี้ยงอยู่เรื่อยๆดินพวกเรามันตายนะ
แล้วไปใส่ปุ๋ยเคมีอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
โอ้นู่นเดือนพฤษภานู่น
ไปกี่เดือนจากการเริ่มปลูกครับ จากการขึ้นมามันสักสูงขนาดไหนถึงเราจึงใช้ปุ๋ยเคมี
4 เดือน 5 เดือนนู่นแหละ
4 เดือน 5 เดือนเนาะมาสูงขนาดไหนครับตอน4 เดือน 5 เดือน
นี่แหละเท่านี้จ้าประมาณ
ประมาณนี้เลยประมาณเอว
ก็เอวเรา
4เดือน 5 เดือนนี่เอว
จ้า
ใช้ปุ๋ยเคมีตอนนั้นเราใช้กี่กระสอบต่อไร่ครับ
ไร่ละกระสอบ
เลยครับ อ๋อไร่ละกระสอบมา
ไร่ละกระสอบ
ใช้แค่นั้นเลย
จ้า
หยุดเลยไม่ใช้อะไรอีกแล้ว
ไม่อะ
รอจนไปกว่า
ตัด
จะตัดเลย อ๋อถ้าในอดีตนะคือเราใช้อย่างนั้น
จ้า
ใช้1กระสอบแล้วก็ไปตัดเลย
จ้า
เอาล่ะครับ ตอนนั้นน่ะ ที่เราเริ่มปลูกมานะครับพอตัดปุ๊บอะ เราได้ทั้งหมดเนี่ย16 ไร่เนี่ย ไร่หนึ่งเราได้กี่ตันน้ำหนักอ้อยอะ
ได้14ก็มี15ก็มีแล้วแต่
อยู่ที่14 15
จ้าอยู่ประมาณนั้น
14 15เอาละนั่นคือตอนที่1 ได้14
จ้า จ้า
15 ไร่
จ้า
ทำแบบนี้นะครับคือ
จ้า
ปลูกแล้วดูแลรักษาไป4 เดือนก็ค่อยให้ปุ๋ยถูกไหมครับ
จ้า จ้าจ้า
โดยให้ปุ๋ยครั้งเดียวเองแล้วก็รอไปจนถึงตัดเลย
จ้า จ้า
ต่อที่2ล่ะครับเพราะมีทั้งหมดของแม่กี่ต่อเวลาเราปลูกอ้อยครั้งหนึ่งเนี่ย
3
3 ต่อ
ถ้าต่อ4ดีก็เอาอีก
ต่อสีดีเอาอีก
เอาอีกถ้าดี
อ๋อ
ซ่อมด้วยอะไรด้วย
ซ่อมด้วย
จ้า
ตอนนี้ต่อที่2 หลังจาก
จ้า
เสร็จต่อที่1ไปแล้ว
จ้า
ครั้งนั้นนะครับได้ประมาณ 14-15 ตัน
จ้า
ความหวานเท่าไหร่ครับตอนนั้นนะ
ความหวาน
ค่าอะไรนะค่าอะไรเขาเรียกเป็น
ค่า CS
CS หรือค่าความหวาน
10 10
10
10 11สูงสุด11
ต่อหนึ่งนะ
จ้า
10 11สูงสุดนะครับ
อยู่ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เอาละ ถือว่าดีไหม10 11เนี่ย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ที่ดีสุดนี้เท่าไหร่
14 15
14 15ของคุณแม่ยังไม่ถึง
จ้ะ ยัง13 กว่า
ต่อที่ 2ล่ะครับต่อที่2พอเราดูแลมาทำแบบเดิมถูกไหมครับ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่หนีกันเท่าไหร่
14 15ไม่หนี 15 14 15 ตันต่อไร่
จ้ะ จ้ะ
ถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วความหวานก็ยังคงเป็น10 11อยู่
จ้ะ
เอาล่ะครับแล้วคุณแม่มารู้จักกับคู่หู ตอนต่อที่เท่าไหร่
ต่อที่3
ต่อที่ 3ต่อที่3เนี่ยมาเจอตอนนั้นน่ะ
จ้ะ
ต้นของเขาอะสูงขนาดไหนแล้ว
สูง เดี๋ยวกี่เซนแล้วแค่เนี้ย
แค่นี้
เออ
มันแค่ของแม่หรือแค่ของผม
<laughs> เหมือนกันนั่นแหละ
เอาเหมือนกัน
ส่วนสูงเท่ากันจ้ะ
เอาไปว่าแค่นี้นะ ส่วนสูงเราเท่ากันเอาแค่นี้
50เอ๊ะไม่ใช่
ประมาณเอว ประมาณนี้นะ
100 เซน
ประมาณเนี้ย
เมตรหนึ่งอ่ะ
ประมาณเมตรหนึ่งนะแม่นะ
จ้ะ
ประมาณเมตรหนึ่งพอเจอคู่หูปุ๊บ
จ้ะ
นำมาทำอย่างไรกับตอนที่มันขึ้นมาที่เอวเราแล้วเนี่ย
นำมาพ่นเลย
ด้วยวิธีการอะไรใช้โดรนเหรอ
ใช้โดรนพ่น
อ๋อเหรอ
จ้า
ใช้โดรนพ่นทั้ง16ไร่เลยนะ
จ้า
ใช้อัตราส่วนยังไง
ก็ผสมที่ตามที่บอกนั่นแหละ
ครับ
ที่ผงดำๆนะเขาเรียกอะไร
ก็ใช้ไปเท่าไหร่ครับตอนครั้งนั้นใช้ไปชุดหนึ่งนะเราใช้ไปเท่าไหร่
ใช้ไปครึ่ง
ครึ่งชุด
ใช้2 ครั้งหมดชุดหนึ่งพอดี
ก็หมายความว่าครึ่งซอง
จ้า
เวอร์แพนถูกไหมครับผงสีดำ
จ้า จ้า
แล้วก็ครึ่งหนึ่งของไคโตซาน
ขวด
ครึ่งขวด
เป็นขวดขวด
นะครับครึ่งขวดของไคโตซานเอากันอย่างนั้น
จ้า
แล้วก็ใช้โดรนพ่น
จ้า
ทั้งหมดเนี่ย16 ไร่
จ้า
จะกี่รอบไม่รู้ล่ะถูกไหมครับ พ่นครั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราใส่ปุ๋ยเคมีอยู่ด้วยไหม
ยัง
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
ยัง
พ่นไอ้นี่อย่างเดียวเลย
จ้า
พ่นคู่หูอย่างเดียวเลย
<coughs> พ่นทางใบก่อน
พ่นทางใบอย่างเดียวใช้โดรนพ่น พอขึ้นมาขนาดนั้นเนี่ยมันอายุกี่เดือนที่เราขึ้นขนาดเอวแล้วนะ ตอนนั้นนะ
5 เดือนแล้ว
5 เดือนแล้วเลยปกติไปแล้วถูกไหมครับ
จ้า
แล้วพ่นอีกครั้งเมื่อไหร่ครับ
6-7 เดือนเนี่ยพ่นอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
6-7 เดือน ใกล้ที่จะเตรียมใกล้จะตัดแล้วถูกไหมครับหรือยัง
ยัง
ลงปีกี่เดือนถึงจะตัด
หน้าฝนเลยละหน้าฝนแถวสิงหาเนี่ยแถวกรกฎา
ตอนสิงหา กรกฎา สิงหาพ่นอีกทีหนึ่ง
จ้ะ
ตอนนั้นสูงขนาดไหนต้นอ้อยเรา
โอ้นุ่ยแล้ว
คอแล้ว
จ้ะ
จะมิดหัวแล้วนะ ขึ้นมาคอแล้ว
คนเดินไม่ได้แล้ว
คนเดินไม่ได้แล้ว
จ้ะ
เอาพ่นไปอัตราส่วน
เหมือนเดิม
ครึ่งที่เหลือ
ขวดนั้นน่ะขวดนั้นแหละอีกครึ่งนั้นแหละ
ครึ่งที่เหลือครับพ่นเป็นครั้งที่2 16 ไร่ ทั้งหมดใช้ไป
หนึ่งชุด
1 ชุดต่อ1ต่อ ถูกไหมครับ และปุ๋ยเคมีข้างล่างเรายังใช้อยู่ไหม
ใช้อีกหนนึง
หนหนึ่งใช้
จ้ะ
ตอนไหน
ตอนนี้แหละตอนเดือนกรกฎานี่แหละ
ตอนเดือนกรกฎา ตอนเดือนกรกฎาเนี่ยเราลดลงไหมปุ๋ยเคมีเพราะเราใช้ปุ๋ยทางใบไปแล้ว
ก็เหมือนเดิม กระสอบละลูก
ใช้กระสอบละลูกเหมือนเดิม
จ้ะ
แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหลังจากที่เรา พ่นคู่หูมหัศจรรย์ไปแล้วเนี่ยนะครับ อะไรที่แม่คิดว่าเปลี่ยนแปลงจากต่อที่หนึ่งลำดับแรกที่แม่เห็นเลย
ตอนนั้นนะ แม่ว่าเอ๊ะมันก็คล้ายๆเหมือนเดิมนะเอะใจอยู่
ครับ
พอมาตัดถึงรู้
อ๋อ
ว่า ค่าความหวานขึ้น
น้ำหนัก
<laughs> น้ำหนัก
มากขึ้นเอาละ
<laughs> จ้ะ
แล้วใบเบยอะไรป้องข้อมันนี่เป็นยังไง
ก็ดูเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิมเพราะมันดูไม่ออก
ใช่
ต่อเมื่อตัดแล้วเอาละคราวที่แล้วตอนต่อ1ต่อ2 เราจำได้ว่าท่านจำได้อยู่ไหมต่อ1ต่อ2นั้น14
จ้ะ จ้ะ
15 ตันต่อไร่นะครับค่าความหวานอยู่ที่10
จ้าจ้า
11นะครับถูกไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
ตอนหลังจากที่เราตัดแล้วถึงรู้เนี่ย
จ้า
น้ำหนักมัน กี่ตันต่อไร่ครับแม่
16 ถึง 17
16 ถึง 17 ตันต่อไร่
จ้า
ค่าความหวาน
12 ถึง 13 กว่า
โอ้โห ตรงนี้
จ้ะมันเปลี่ยนตรงนี้ถึงรู้จ้ะ
เปลี่ยนตรงนี้ มาขีดเส้นใต้ตรงนี้
<laughs> จ้ะ
มาทำชี้ทำวงเลยนะครับวงให้ดูกันเลยว่าตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลง
จ้ะ จ้ะ
และแม่ตื่นเต้นยังไงบ้างมีใครมาถามอะไรไหม
ก็ดีใจเลยเนาะ
ดีใจเพราะว่าถ้าค่าความหวานแตกต่าง
<laughs> ใช่
ก็หมายความว่าเงินที่เราได้รับ
จ้ะ
มันสูงขึ้น
ใช่
น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเป็นตันๆอ่ะเพิ่มไปเกือบ2 ตันถูกไหม
จ้ะ
ก็เท่ากับว่าได้เงินเพิ่มขึ้นไปด้วย
จ้ะ
โอ้แล้ว คนที่เขาซื้อของเราไปพอเขาเปลี่ยนแปลงค่าความหวานเขาถามไหม
แกก็ว่าอยู่เอ๊ะอ้อยปีนี้หวานเนาะเพราะว่าเท่าแก่นะ
ล่ะ
<laughs>
แล้ว
อ้อยปีนี้หวาน
เพื่อนที่เขาปลูกอ้อยด้วยกันมาถามไหม ว่าทำไมของเรามัน น้ำตาลขึ้นพิเศษน้ำหนักขึ้นมีข้อถามไหม
มีค่ะก็บอกเขาอยู่
ก็บอกเขาอยู่
จ้ะ
บอกเขายังไง
บอกว่าเราฉีดเนี่ยแค่2 ครั้งเอง ค่าความหวานขึ้นได้ยังไงก็สงสัยอยู่ <laughs> สงสัยอยู่ว่าต้องใช่แน่เลย
โอ้ ครับ ดังนั้นนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับจิตใจปลื้มปิ่มเลยว่าขนาดเนี้ยเผอิญมาเนี่ยได้ตัดที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับตรงนี้ทำไมไม่ตัดล่ะครับคุณแม่
ไว้พันธุ์ค่ะ
อ๋อนี่ไว้สายผัดนะครับ
สายพันธุ์
เพิ่งตัดเสร็จไปเลยจะเห็นว่าสถานที่ออกจะโล้นๆหน่อยนะครับแล้วก็พอกอตอที่3เสร็จแล้วแม่ก็เลยเริ่มปลูกตอใหม่ถูกไหมครับ
จ้ะ
อันนี้ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ ก็จะใช้เต็มที่เลย
จ้ะ
คราวนี้จะทำยังไงกับที่ปลูกใหม่อันนี้
เดี๋ยวก็พ่นเดี๋ยวให้ได้ที่ก่อนพ่น
พ่นเลยเราจะพ่นตั้งแต่ตอนไหนแล้วทีเนี้ยทุกทีมาพ่นเอาตอน
จ้ะ
ถึงเอวแล้วตอนนี้จะทำยังไงกับครั้งใหม่นี้วิธีการวางแผนสำหรับใช้คู่หูมหัศจรรย์
ก็แค่เข่าเริ่มละ
แค่เขาเริ่มแล้ว
จะเริ่มละ
แล้วหญิงเกษตรใช้หรือยัง
รออยู่เนี่ย
หญิงเกษตรก็มาแล้วสำหรับผู้ที่มาแนะนำนะครับรีบมาด่วนเลย เพราะแม่ไลบอกว่าเนี่ยถ้ามีก็จะใช้เนี่ยรออยู่เนี่ยนะครับ และถ้าวิธีใช้แม่รู้ไหมครับว่าต้องทำยังไงก็คงจะเป็นการโรยนะครับ
จ้าโรย
โรยไปแล้วก็ถือว่าเป็นการรองพื้นไปเลยแต่งไปเลยแล้วก็
จ้า จ้า
กบไปเลยนะครับก็ถือว่ามาใช้ร่วมกัน
จ้า
ต่อไปเนี้ยแม่อาจจะเห็นความหวานไปแตะที่15ก็ได้นะ
จ้า
และไม่พอน้ำหนักอาจจะถึงที่20 ตันต่อไร่ก็ได้
จ้าจ้า
ลองมาดูกัน
จ้า
ถ้าใช้3เกลอเวอร์แพลน
อ่า
ควบคู่อย่างนี้ปีนี้วางแผนไว้แล้ว
จ้า
เตรียมเต็มที่
จ้า
สำหรับการพ่นนะครับจะพ่นสักกี่ครั้งคราวที่แล้วพ่น2 ครั้งยังได้มาขนาดนี้คราวนี้จะเอาสักกี่ครั้งคู่หูมหัศจรรย์พ่นสักกี่ครั้งดี
4 ครั้ง
4 ครั้ง นี่ครับเกษตรกรหัวไวใจสู้เตรียมสำหรับรองรับน้ำหนักของการเพิ่มขึ้นของไร่อ้อยแห่งนี้และที่สำคัญครับสิ่งที่เขามีความคาดหวังว่าความหวานจะเพิ่มขึ้นไปแตะที่เรียกกันว่าเท่าแก่โรงหีบ บอกว่า ทำไมหวานจังเลยนี่แหละครับท่านที่เคารพครับ หัวเราะยิ้มล่าอย่างนี้ครับช่วยบอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าที่เขากำลังปลูกไร่อ้อยแล้วมีปัญหาว่าไม่หวานมีปัญหาว่าไม่มีน้ำหนักแม่ช่วยบอกเขาด้วยครับผม
ก็เชิญชวนเกษตรกรที่ทำไร่อ้อยทุกคนถ้าดูแล้วก็มาใช้คู่หูมหัศจรรย์เหมือนป้าเนี่ย
จันครับ ครับ ครับ สั้นๆเนี่ยแหละครับนักการเกษตรเรา
จ้ะ
พูดไม่เก่งแต่หัวใจเขาจริงใจกับทุกเรื่องที่เขาทำเมื่อเขามีความรักความผูกพันกับสิ่งที่เขาทำเขาก็ค้นหาสิ่งที่ดีๆมาตอบโจทย์ในเรื่องของการเกษตรที่เขาปฏิบัติมาตั้งแต่บรรพกาลสิ่งที่สำคัญครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็มีความดีใจว่าแม่ไลจะได้ทำเต็มรูปแบบโดยใช้3เกลอโอกาสหน้าจะมาติดตามผลของการทำงานทั้ง3เกลอเมื่อแม่ใช้อย่างจริงจังผมขออนุญาตว่าพี่น้องเกษตรกรครับเราต้องมากราบหัวใจงามๆของแม่ไลที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับคุณแม่ครับขอบคุณมากครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
และที่สำคัญความยั่งยืนด้านการเกษตรของพี่น้องจะมีตลอดไปโดยเฉพาะผู้ปลูกไร่อ้อยวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับกับความยั่งยืนด้านการเกษตรลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตชีวิตของท่านพิชิต100 ล้านแน่นอนสวัสดีครับ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้